สวัสดีครับ อันนี้ก็เป็น EP 37 นะครับ วันนี้ก็จะใช้วาล์ว5/2 นะครับ แบบ Single Solenoid Valve นะครับ ก็คือมีคอยข้างเดียว จะต่อ 2 รูปแบบนะครับ ก็คือแบบแรกนะครับ ก็จะเป็นการหน่วงเวลาแบบขาออกของแกนกระบอกลมนะครับ แบบที่ 2 ก็เป็นการหน่วงเวลาขากลับนะครับของแกนกระบอกลมนะครับ คราวนี้เรามาดูวงจรนะครับ เป็นไฟ 24 Vdc สวิตช์นะครับก็จะเป็นแบบ2 Contact นะครับ ก็จะต่อเป็นแบบ manual และ auto นะครับ เมื่อเราเปิดสวิตช์ทางด้าน manual นะครับ ไฟก็จะผ่านเข้ามาที่ contact 5 กับ 1 NC ของรีเลย์2นะครับ แบบหน่วงเวลาขาออกนะครับ จะใช้รีเลย์2ตัวนะครับ ส่วนหน่วงเวลาขากลับจะใช้รีเลย์ตัวเดียวนะครับ เมื่อเราเปิดสวิตช์ manual ไฟก็จะผ่านมาที่ contact NC 5 กับ 1 ของรีเลย์2ตัวนี้นะครับ ไฟก็จะผ่านเข้ามาแล้วมารออยู่ที่ Contact NO 5 ของรีเลย์1นะครับ เมื่อเรากดสวิตช์ Push Button Start นะครับ ไฟก็จะผ่านเข้ามาที่รีเลย์1ทำให้ Contact 5 กับ 3 NO ของรีเลย์1ต่อกันนะครับ ไฟก็จะวิ่งผ่านเข้ามาที่ Contact NC 6 กับ 2 ของรีเลย์2นะครับ ไฟก็จะผ่านเข้ามา ในขณะเดียวกันเมื่อไฟเข้ารีเลย์1ก็จะทำให้ Contact 5 กับ 3 ของรีเลย์1ต่อกันและ 6 กับ 4 ของรีเลย์1ต่อกันนะครับ เมื่อไฟผ่าน Contact NC 6 กับ 2 ของรีเลย์2นะครับ ผ่านเข้ามาเข้าที่ขั้ว 7 ของ digital timer นะครับ ก็จะนับเวลาที่เราตั้งไว้นะครับ ก็จะมีไฟลบเข้ามาที่ขั้ว 3 ของ digital timer นะครับ ก็จะจ่ายไฟออกมาเข้าที่ solenoid นะครับ ก็จะทำให้แกนกระบอกลมเคลื่อนตัวออกไปนะครับ ในขณะที่เคลื่อนตัวออกไป reed switch ตัวที่ 1 ตรงนี้นะครับ ก็จะจากออกจากกัน เมื่อก้านกระบอกสูบขึ้นไปตายบนนะครับ ก็จะมาเจอ reed switch ตัวที่2นะครับ reed switch ของตัวที่ 2 ก็จะต่อกันนะครับทำให้มีไฟจ่ายเข้ามาที่รีเลย์2ก็จะทำให้ contact NC 5 กับ 1 และ 6 กับ 2 จากออกจากกันนะครับ ตัดไฟออกนะครับ เมื่อไม่มีไฟจ่ายเข้ามาที่รีเลย์1และ digital timer นะครับ ก็จะทำให้ solenoid นะครับ ไม่มีไฟมาจ่ายนะครับ ห้องวาล์ว5/2 นะครับ ก็จะ shift ห้องวาล์วกับ return ด้วยสปริงนะครับ ก็จะเป็น P ออก A นะครับ ก็จะทำให้แกนกระบอกสูบถอยกลับมาตายล่างนะครับ และเมื่อเราต้องการให้ทำงานอีกครั้ง เราก็มากด Push Button Start อีกครั้งนะครับ อันนี้คือการทำงานทางฝั่งด้าน manual นะครับ คราวนี้ถ้าเป็นฝั่งทางด้าน auto นะครับ เมื่อเราบิดสวิตช์มาทางด้านฝั่ง auto นะครับ ไฟก็จะผ่าน reed switch เข้ามา reed switch ตัวที่ 1 ตายล่างตรงนี้นะครับ ไฟก็จะวิ่งผ่านเข้ามานะครับ มาจ่ายไฟให้กับรีเลย์1อีกครั้งนะครับ ในขณะเดียวกันก็จะจ่ายไฟเข้ามาที่ดิจิตอลทามเมอร์อีกครั้งนะครับ เมื่อถึงเวลาที่เราตั้งไว้ก็จะมีไฟลบจ่ายมาจากขั้ว3นะครับเป็นไฟลบเข้ามาที่ solenoid อีกครั้งนะครับก็จะทำให้แกนกระบอกลมเคลื่อนตัวออกมานะครับในขณะเคลื่อนตัวออกมาก็เช่นเดียวกันนะครับ reed switch ก็จะจากออกจากกันแต่ตรงนี้จะค้างสถานะไว้นะครับ6กับ4ก็จะมีไฟเลี้ยงดิจิตอลทามเมอร์ตลอดนะครับก็จะมีไฟ เลี้ยงเข้ามาที่คอย7นะครับทำให้มีไฟลบออกมาที่ solenoid 1นะครับเมื่อกระบอกลม เคลื่อนตัวออกมานะครับตายบนนะครับก็จะมาเจอ reed switch ตัวที่2อีกครั้ง reed switch ตัวที่2ก็จะต่อกันทำให้มีไฟเข้ามาที่รีเลย์2นะครับก็จะทำให้ contact NC นะครับ5กับ1ของรีเลย์2และ6กับ2ของรีเลย์2จากออกจากกันก็จะตัดไฟออกจากรีเลย์นะครับแล้วก็ตัดไฟออกจากดิจิตอลทามเมอร์เมื่อไม่มีไฟจ่ายเข้ามาที่ solenoid นะครับก็จะทำให้ห้องวาล์ว shift มาในตำแหน่ง P ออก A นะครับกับ return ด้วยสปริงนะครับแกนกระบอกสูบก็จะถอยกลับมาตายล่างนะครับเมื่อถอยกลับมาในตายล่างในฝั่ง auto นะครับก็จะทำงานอีกครั้งนะครับเพราะเราเปิดสวิตช์มาทางด้านฝั่ง auto ก็จะมีไฟผ่านเข้ามานะครับเมื่อถอยกลับมาตายล่างนะครับก็จะมาเจอ reed switch ตัวที่1ตรงนี้นะครับก็จะมีไฟจ่ายเข้ามาอีกครั้งนะครับก็จ่ายเข้ามาที่รีเลย์1และดิจิตอลทามเมอร์นะครับกระบอกสูบก็จะทำงานไปกับแบบต่อเนื่องนะครับอันนี้ก็คือการหน่วงเวลาขาออกของกระบอกลมนะครับ คราวนี้เรามาดูวงจรฝั่งนี้นะครับเป็นการหน่วงเวลาขากลับของกระบอกลมนั่นก็คือเมื่อเรากด push button start แกนกระบอกลมจะเคลื่อนตัวออกไปแล้วก็นับเวลานะครับ เมื่อถึงเวลาที่เราตั้งไว้ก็จะถอยกลับลงมานะครับ การหน่วงเวลาขากลับนะครับวงจรนี้เราจะใช้รีเลย์ตัวเดียวนะครับพร้อมกับใช้ contact ของ digital timer นะครับมาใช้เมื่อเราเปิดสวิตช์ manual ไฟก็จะผ่านเข้ามาที่ contact timer นะครับ5กับ8ก็คือตรงนี้5กับ8นะครับแล้วก็4กับ1นะครับ เมื่อเราเปิดสวิตช์มาทางด้าน manual ไฟก็จะจ่ายเข้ามาที่ contact timer 5กับ8นะครับแล้วไฟก็จะมารออยู่ที่ขั้ว5 contact NO นะครับ5กับ3เมื่อเรากด push button start นะครับไฟก็จะจ่ายเข้ามาเข้าที่รีเลย์นะครับเมื่อไฟเข้ารีเลย์ทำให้ contact 5กับ3 NO ต่อกันเป็น NC นะครับและ6กับ4 NO ต่อกันเป็น NC นะครับ เมื่อไฟจ่ายเข้ามาเข้าที่รีเลย์รีเลย์ก็จะจ่ายไฟ มาให้ที่ solenoid ทำให้ กระบอกลมเคลื่อนตัวออกไป เมื่อกระบอกลมเคลื่อนตัวออกไปตายบนนะครับ ก็จะเจอ reed switch ตัวที่ 2 ตรงนี้นะครับทำให้ contact ของ reed switch ต่อกัน ก็จะมีไฟจ่ายเข้ามานะครับ เข้าที่ดิจิตอลทามเมอร์เมื่อถึงเวลาที่เราตั้งไว้นะครับ ก็จะทำให้ contact 5 กับ 8 4 กับ 1 จากออกจากกันนะครับ ตรงนี้นะครับ 5 กับ 8 4 กับ 1 ก็จากออกจากกันก็จะตัดไฟออกนะครับพอตัดไฟออกไม่มีไฟจ่ายเข้ามาที่รีเลย์ก็ทำให้ solenoid ไม่มีไฟเข้ามานะครับ ก็ห้องวาล์วก็จะ shift กลับมาที่ตำแหน่ง P ออก A ทำให้แกนกระบอกลมถอยกลับลงมาตายล่างนะครับ และถ้าเราต้องการให้กระบอกสูบเคลื่อนตัวออกไปอีกครั้ง เราก็กด Push Button Start อีกครั้งนะครับ อันนี้คือการทำงานฝั่งทางด้าน manual นะครับ ของการหน่วงเวลาขากลับ คราวนี้ทางฝั่งทางด้าน auto นะครับ เมื่อเราเลือกสวิตช์มาทางด้าน auto ไฟก็จะผ่านเข้ามาที่ Contact NC 4 กับ 1 ของ Digital Timer นะครับ ผ่าน reed switch เข้ามานะครับ เพราะว่า reed switch ตายล่างนะครับ ก็จะผ่านเข้ามา ไฟก็จะเข้าที่ solenoid นะครับ แล้วก็จ่ายไฟมาที่รีเลย์นะครับ เมื่อไฟเข้ารีเลย์ contact 5 กับ 3 ก็จะต่อกันอีกครั้ง และ 6 กับ 4 ก็จะต่อกันอีกครั้งนะครับ เมื่อไฟเข้า solenoid นะครับ กระบอกสูบก็จะเคลื่อนตัวออกไปนะครับ ขึ้นไปตายบน ในขณะเดียวกัน reed switch ตัวที่ 1 ตรงนี้ก็จะจากออกจากกัน แต่ตรงนี้จะค้างสถานะไว้นะครับ 6 กับ 4 ก็จะมีไฟมาจ่ายที่ solenoid ตลอดนะครับ ก็จะทำให้แกนกระบอกลมเคลื่อนตัวออกไปจนสุด stroke ขึ้นมาตายบนนะครับ เมื่อลูกสูบขึ้นมาตายบนนะครับ reed switch ตัวที่ 2 ก็จะต่อกันทำให้มีไฟจ่ายเข้ามาที่ดิจิตอลทามเมอร์และเมื่อถึงเวลาที่เราตั้งไว้นะครับ contact 5 กับ 8 4 กับ 1 ก็จะจากออกจากกันอีกครั้งนะครับ ก็จะไม่มีไฟจ่ายเข้ามาที่รีเลย์และก็ไม่มีไฟจ่ายเข้ามาที่ solenoid นะครับทำให้ห้องวาล์ว shift กลับมาด้วย spring return P ออก A นะครับ แกนกระบอกลมก็จะถอยกลับมาตายล่างนะครับ เมื่อถอยกลับมาตายล่างก็จะมาเจอ reed switch ตัวที่ 1 อีกครั้งนะครับ contact 4 กับ 1 ก็มาต่อกันไว้นะครับ หลังจากที่พอไม่มีไฟจ่ายเข้ามาที่รีเลย์และ solenoid นะครับ แล้วก็ดิจิตอลทามเมอร์ contact 5 กับ 8 ก็จะกลับมาต่อกันอีกครั้งนะครับ ตามตรงนี้นะครับ 5 กับ 8 4 กับ 1 ก็จะต่อกันอีกครั้ง เมื่อแกนลูกสูบมาตายล่างนะครับ ก็จะมาเจอ reed switch ตัวที่ 1 อีกครั้งนะครับ ตรงนี้ไฟก็จะผ่านเข้ามาที่ solenoid นะครับ แล้วก็จ่ายไฟมาที่รีเลย์ทำให้ 5 กับ 3 ต่อกัน 6 กับ 4 ต่อกันนะครับ แกนกระบอกลมก็จะทำงานต่อเนื่องไปกลับตลอดนะครับ อันนี้คือการทำงานของสวิตช์ทางฝั่งทางด้าน auto นะครับ คือทำงานต่อเนื่องนะครับ ตรงนี้นะครับ contact ของ digital timer เรานำมาใช้ตรงนี้นะครับ ก็คือ 5 กับ 8 4 กับ 1 เนี่ยเราไม่ได้ต่อ 6 ไปใช้งานนะครับ ไฟบวกและ ขั้วที่ 3 เป็นไฟลบเราไม่ได้ต่อออกไปใช้งานนะครับ เราต้องการแค่นำ contact 2 contact นี้มาใช้ตรงนี้เท่านั้นนะครับ เมื่อมีไฟจ่ายเข้ามาที่ขั้ว 7ขั้ว 2 เป็นไฟลบ digital timer ก็จะทำงานทุกครั้งนะครับ เมื่อถึงเวลาที่เราตั้งไว้นะครับ contact 5 กับ 8 นะครับ ก็จะจากออกจากกันก็จะเป็น 6 กับ 8 นะครับ แต่เราไม่ได้ต่อไปใช้งานนะครับ การนำขั้วที่ 6 กับขั้วที่ 3 ไปใช้งาน เราจะต้อง 7 กับ 8 ต้องต่อถึงกัน แล้วก็ 1 กับ 2 ต้องต่อถึงกันนะครับ ตามไดอะแกรมของ digital timer นะครับ แต่ในวงจรตัวนี้เราไม่ได้นำไฟบวกขั้วที่ 6 กับขั้วที่ 3 ไฟลบไปใช้งานนะครับ เราแค่นำ contact 5 กับ 8 กับ 4 กับ 1 มาใช้ประโยชน์ในการต่อตรงนี้ เท่านั้นเป็นทางผ่านไฟเข้ามานะครับ เราถึงใช้รีเลย์แค่ตัวเดียวนะครับ ครับเดี๋ยวเรามาต่อสายดูครับ จากวงจรตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น jumper ของไฟบวกนะครับ ไฟจ่ายเข้ามาจากเบรกเกอร์จ่ายเข้ามาที่ตรงนี้ แล้วก็ ไฟจ่ายเข้ามาที่ jumper ของ terminal ตรงนี้นะครับ แถวนี้ทั้งแถวนะครับ จะเป็นไฟบวก จากไฟบวกเข้ามาที่สวิตช์นะครับ หมายเลข 24 นะครับ ตรงนี้นะครับ เข้ามาแล้วก็จ่ายไฟเข้ามาที่ขั้ว 14 ตรงนี้นะครับ ก็คือมาตรงนี้นะครับ จ่ายเข้ามาที่ขั้ว 14 นะครับ จากขั้ว 23 ของสวิตช์นะครับ ตรงนี้ นะครับขั้ว 23 ของสวิตช์ต่อออกมามาเข้าที่ Contact NC ขั้ว 5 นะครับ ของรีเลย์2 อันนี้ Contact 5 นะครับของรีเลย์2 ออกจาก Contact 1 มาเข้าที่ Push Button Start นะครับ ก็จะมาเข้า Contact NC หมายเลข 1 นะครับ ของรีเลย์2แล้วจากตรงนี้นะครับขั้วสวิตช์ Push Button ตรงนี้ก็มาเข้า Contact NO หมายเลข 5 นะครับ ของรีเลย์1ออกจาก Push Button Start นะครับ ก็มาเข้าคอย 8 ของรีเลย์1ออกจากรีเลย์1คอยที่ 7 นะครับ ก็มาเข้าขั้วลบ เนี่ยนะครับขั้วที่ 7 ก็มาเข้าลบ ออกจากสวิตช์นะครับ ก็มาเข้า contact หมายเลข 3 NO ของรีเลย์1ออกจาก Contact NO นะครับ หมายเลข 3 นะครับ ตรงนี้นะครับ ก็มาเข้า Contact NC หมายเลข 6 ออกจาก Contact NC Relay 2 นะครับ หมายเลข 2 มาเข้าที่ ขั้ว 7 ของ Digital Timer นะครับ เข้าขั้วที่ 7 ของ Digital Timer ออกจาก Contact NC Relay 2 นะครับขั้วที่ 2 มาเข้าที่ Reed Switch เส้นลบนะครับ น้ำตาลกับน้ำเงินตัวนี้นะครับเป็น Reed Switch ของตัวที่ 1 คู่นี้เป็น Reed Switch ของตัวที่ 2 เราก็มาเข้าเส้นสีน้ำเงินนะครับขั้วลบ ของ Reed Switch ตัวที่ 1 ออกจาก Reed Switch มาเข้า Contact NO ของ Relay 1 หมายเลข 4 นะครับ สวิตช์หมายเลข 13 อันนี้หมายเลข 13 นะครับ มาเข้าที่ Reed Switch ด้านบนนะครับ เป็นบวกนะครับ ของตัวที่ 1 ออกจาก Reed Switch มาเข้าหมายเลข 6 ของรีเลย์ 1 อันนี้เรามาดูแถวนี้นะครับ ไฟบวกเข้าที่ solenoid หมายเลข 1 อันนี้เป็น jumper terminal ไฟบวกนะครับ อันนี้เป็นสาย solenoid นะครับ บวกกับลบ จากนั้นออกจาก solenoid มาเข้าขั้วที่ 3 ของ digital timer นะครับ ตรงนี้ จากไฟบวกมาเข้า reed switch นะครับ ด้านบน มาเข้า reed switch ตัวที่ 2 เส้นสีน้ำตาลนะครับ ไฟบวก ออกจาก reed switch เส้นสีน้ำเงินนะครับ มาเข้าคอย 8 นะครับ ของรีเลย์ 2 อันนี้ตั้งไว้ 5 วินาทีนะครับ ครับอันนี้ก็จะมาต่อวงจรในรูปแบบที่2นะครับเป็นการหน่วงเวลาขากลับนะครับ จากไฟบวกนะครับ ก็มาเข้าหมายเลข24นะครับตรงนี้แล้วออกจากหมายเลข24ก็ค่อมมา ต่อเข้าที่ขั้ว14ตรงนี้ เนี่ยนะครับ คราวนี้ออกจาก23นะครับ ตรงนี้ นะครับ ออกจากขั้ว23นะครับก็มาเข้า Contact Timer นะครับ หมายเลข5นะครับตัวนี้นะครับ อันนี้จะใช้รีเลย์ตัวเดียวนะครับ ออกจาก Contact Timer หมายเลข8มาเข้า Push Button Start นะครับ ออกจาก Push Button มาเข้า Contact NO หมายเลข5ออกจาก Push Button นะครับมาเข้าคอย8ของรีเลย์ ออกจาก Push Button นะครับมาเข้า Contact NO หมายเลข3นะครับ ออกจากรีเลย์นะครับก็มาเข้า solenoid 1ตรงนี้นะครับขั้วบวก อันนี้ขั้ว7ไฟลบของรีเลย์นะครับก็มาต่อเข้าที่ลบ นะครับแล้วก็ของดิจิตอลทามเมอร์นะครับขั้ว2นะครับก็มาต่อเข้าลบตรงนี้นะครับต่อไว้แล้วนะครับ ออกจาก solenoid หมายเลข2นะครับมาเข้าขั้วลบ คราวนี้มาดูแถวนี้นะครับ หมายเลข 13 จากสวิตช์นะครับ มาเข้า Contact NC ของ Digital Timer หมายเลข 4 นะครับ ขั้วที่ 13 นะครับของสวิตช์เส้นนี้มาเข้าหมายเลข 4 นะครับ เข้าหมายเลข 4 ของ Digital Timer นะครับ ออกจาก Contact NC ของ Digital Timer นะครับ หมายเลข 1 มาเข้า Reed Switch ด้านบนนะครับ ไฟบวกของ Reed Switch ตัวที่ 1 ตรงนี้นะครับ เส้นสีน้ำตาล ออกจาก Reed Switch มาเข้า Solenoid 1 ตรงนี้นะครับ เส้นสีน้ำเงินมาเข้า Solenoid 1 ออกจาก Reed Switch ตรงนี้นะครับ มาเข้า Contact NO หมายเลข 6 นะครับ ของรีเลย์ ออกจาก Reed Switch นะครับ เส้นสีน้ำเงินตรงนี้มาเข้าที่หมายเลข 4 ตรงนี้ อันนี้มาดูแถวนี้นะครับ ออกจากไฟบวกตรงนี้นะครับ มาเข้า Reed Switch ตัวที่ 2 นะครับ เส้นสีน้ำตาล นี่นะครับ เส้นสีน้ำตาล ออกจาก Reed Switch ตัวที่ 2 มาเข้าขั้วที่ 7 ของ Digital Timer อันนี้ก็ตั้งไว้ 5 วิเหมือนกันนะครับ